ถึงแม้จะผ่านมาแล้ว 2 ปีกว่าๆ นับตั้งแต่วันเข้าฉายวันแรกของ All of Us Are Dead เดี๋ยวนะ 2 ปี 2 ปี ชิงจัง นี่พวกเรารอภาคต่อของมัธยมซอมบี้มา 2 ปีแล้วจริงหรอ ทำไงได้ครับ ก็เหมือนจะเป็นอย่างนั้น แต่ก็อย่าเพิ่งน้อยใจไป เพราะขนาดซีรีส์อันดับหนึ่งของโลกอย่าง Squid Game ก็ยังไม่ได้ฉายเหมือนกัน โอเค ผมเชื่อว่าทุกคนต่างก็ยังรอมัธยมซอมบี้กันอยู่พอช่วงหลังๆนะครับ ยอมรับเลยว่ายังหาซีรีส์ฟอร์มยักษ์ที่จะมาทดแทนเรื่องนี้ไม่ได้เลย โดยที่วันนี้นะครับผมมีหลักฐานใหม่ และสิ่งที่อาจยืนยันของการกลับมาของชองซาน งั้นวันนี้นะครับผมจะมานำเสนอ สิ่งที่หลายคนอาจพลาดไปใน All of Us Are Dead แน่นอนว่าตอนนี้นะครับจะเป็นที่ยืนยันแล้วว่านักแสดงยุนชานยองหรือชองซานจะกลับมาในซีซั่น 2 พร้อมทั้งหลักฐานต่างๆที่ผมได้เคยอธิบายไป แต่ก็ยังมีข้อสงสัยถึงความเวอร์ในการฟื้นฟูร่างกายของเซียวบี้หรือเปล่า ประมาณว่าเดี๋ยวนะ ระเบิด ซอมบี้ตายหมด ตึกพังนะ คือแบบฟื้นฟูได้ขนาดนั้นเลยเหรอ คำตอบคือใช่ครับ เพราะผู้กำกับเขาวางแผนมาอยู่แล้วหากทุกคนจำได้บ่อยครั้งที่ผู้กำกับจะชอบแทรกอะไรเล็กๆน้อยๆให้ทุกคนได้สังเกตกัน โอเค งั้นเรามาดูกัน หากย้อนไปในตอนที่ 1 ที่ซีรีส์ได้มีการเปิดตัวซูฮยอก เราจะเห็นว่าซูฮยอกได้เดินตามแก๊งบูลลี่เข้าไปในเขตก่อสร้าง และหากเรามาสังเกตตรงป้ายนี้ดีๆ ซึ่งเป็นข้อมูลของการก่อสร้างของตึกนี้ ซึ่งถ้าเรานะครับลองแปลภาษาเนี่ยตรงนี้จะบอกว่าตึกมี 5 ชั้นเหนือพื้นดิน และมีชั้นใต้ดิน 2 ชั้น นั่นแปลว่าตึกนี้นะครับต้องมีห้องที่กำลังก่อสร้างในชั้นใต้ดินด้วย บอกเลยว่าตึกนี้นะครับมีความสำคัญกับเรื่องนี้มากๆ เพราะเหมือนผู้กำกับพยายามจะสื่ออะไรบางอย่าง ถ้าเราไปดูใน EP 10 ตอนที่พ่ออนโจเข้าไปที่โรงเรียน แล้วดันเข้าไปในตึกนะครับโดยเข้าทางข้างหลัง เขาเนี่ยก็โดนซอมบี้โจมตีแบบไม่ทันตั้งตัวและเราก็จะเห็นว่าเขาได้ตกไปในชั้นใต้ดิน นี่เป็นการยืนยันว่าตึกนี้เนี่ยมีชั้นใต้ดินจริงๆ โอเค ต่อมาถึงคราวของเด็กๆใน EP 11 หลังจากพ่ออนโจตายเด็กๆได้หนีเข้ามาหลบในตึก ซึ่งคุณนัมรานะครับบอกให้ทุกคนรีบขึ้นไปข้างบน แล้วก็ ขอนอกเรื่องแป๊บนะ
아, 오늘 세 번이나 올라오는데 세 번 다 떨리네요.
웃는 너 내가 널 원하
มาต่อซึ่งเราจะเห็นว่าฉากนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยทางลงไปชั้นใต้ดินได้มีถุงกระสอบมาวางเพิ่มด้วย และพอเด็กๆขึ้นไปข้างบนได้สำเร็จ ผู้กำกับเขาก็พยายามจะบอกเราในฉากนี้ว่า
คือการประกาศให้ทราบโดยทั่วกัน จะมีการระเบิดที่ Sport Complex โรงเรียนไฮโยซาน มหาลัยฟิวเจอร์ และทางแยกไฮโยซาน ถ้าหากได้ยินประกาศนี้กรุณาหาที่หลบภัย ในรถไฟใต้ดินหรือโรงจอดรถที่อยู่ใต้ดิน
มันจะมีการระเบิด พวกเราต้องหาที่ซ่อน ระเบิดเหรอ ระเบิดอะไรอะ
ลองฟังอีกทีได้ไหม
ที่ทางแยกไฮโยซาน มหาลัยฟิวเจอร์ แล้วก็จะระเบิดโรงเรียนของเรา
ใต้ดิน นี่คือสิ่งที่ผู้กำกับพยายามจะบอกเรา ใต้ดินไงพี่ และตึกนี้นะครับก็มีใต้ดินพอดิบพอดี ฉะนั้นนะครับสำหรับคนที่ยังสงสัยและยังกังวลว่า missile ที่ระเบิดทั้งตึกฆ่าซอมบี้ได้เป็นฝูงเซียวบี้2คนจะยังรอดหรอ คำตอบคือแน่นอนครับ ในฉากนี้กวีนำกับชองซานตกในช่องที่ยังก่อสร้างไม่เสร็จ และผมเชื่อว่ามันจะทำให้ทั้งคู่ตกลงไปถึงชั้นใต้ดินได้อย่างแน่นอน และตอนนี้นะครับชั้นใต้ดินเนี่ยก็ยังมีพวกถุงกระสอบมาวางเพิ่มอีก กันระเบิดได้สบายแน่นอน โอเค และนี่นะครับก็จะเป็นข้อมูลที่ผมหามาได้สำหรับใครนะครับที่ตั้งตารอ All of Us Are Dead Season 2 กันอยู่ ก็ขอให้อดใจรอกันหน่อยนะครับ ผมเชื่อว่าทุกอย่างต้องคุ้มค่าแน่นอน งั้นก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ไวรัสแบบ มนุษย์ที่ติดเชื้อจะรู้สึกกลัวสุดขีด จึงเริ่มโจมตีเพื่อที่จะอยู่รอด
오직 너만을 원하는 그런 나야. 너만을 지켜줄 사람도 바로 나야. 네 곁에 너만 바라보는 그게 나야. 미련한 나야.